มันเป็นยังไงครับ JAECOO ไฟว์ เนี่ยทำไมคนสนใจเยอะ มีข้อดีข้อด้อยประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวคุยไปทีละอันเลยนะครับ อย่างแรกที่จะพาไปดูเลยคือความสดใหม่ของโมเดลครับ เพิ่งเปิดตัวในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ในกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็ในจีนในยุโรปด้วยนะ เขาไปขายยุโรปด้วยครับรุ่นนี้ เป็นโมเดลที่สดใหม่มากนะครับ อันนี้ต้องชม Chery นะ ปกติเราจะเห็นเปิดตัวที่จีนประมาณปีหนึ่งเนี่ยกว่าจะมาบ้านเราก็อีกปีหนึ่ง จริงๆมีหลายชื่อนะมี JAECOO ไฟว์ เฉยๆ มี JAECOO เจ ไฟว์ หรือ JAECOO ไฟว์ EV นะครับ อันนี้คือชื่อในบ้านเรา ส่วนที่ขายในกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยคือ JAECOO อี ไฟว์ นะครับ หรือว่า อี ห้า ความน่าสนใจอย่างแรกของรถรุ่นนี้เลยคือเป็นโมเดลที่สดใหม่มาก ต่อไปพาไปดูเรื่องของแพลตฟอร์ม รุ่นนี้ใช้แพลตฟอร์ม ที วัน เอ็กซ์ แพลตฟอร์ม จริงๆเนี่ยจะบอกว่ามันก็เป็นแพลตฟอร์มที่ที่ดีพอสมควรนะครับ แต่แต่แต่เป็นแพลตฟอร์มค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ ถ้าช่วงเริ่มพัฒนาน่ะมันจะเป็นช่วง สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด อ่ะก่อนโควิดอ่ะเป็นการร่วมพัฒนาหรือว่า joint venture กันระหว่าง Chery Jaguar แล้วก็ Land Rover เราก็เลยจะเห็นแรงบันดาลใจหรือว่าดีไซน์หลายๆรุ่นของรถจากแบรนด์ Chery หรือว่า OMODA เนี่ยนะไม่ว่าเป็น JAECOO ด้วย ก็จะมาในทรง Range Rover ทรง Land Rover ทรงกล่อง เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้อยู่ในรถหลายๆรุ่นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพวก OMODA ซี ไฟว์ Tiggo แปด จะเป็นแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่น สามารถใช้ได้กับรถหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถ ไอ ซี อี รถ Plug-in Hybrid รถ Hybrid หรือว่ารถ บี อี วี ก็สามารถใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน อาจจะมีการปรับในเรื่องของฐานล้อที่กว้างยาวมากขึ้นนั่นเอง แล้วแต่ว่ารถรถรุ่นนั้นเป็นเป็น segment ไหน ถ้าเป็น อี วี ก็เอามอเตอร์วางข้างหน้า ถ้าเป็นรถไฮบริดก็เอาเครื่องวางข้างหน้าอะไรประมาณนี้แต่ว่ายืดหยุ่นแล้วก็ใช้งานได้ อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้รถรุ่นนี้ราคาถูกนั่นเอง เพราะว่าเขาไม่ได้ลงทุนใหม่ในการที่จะทำแพลตฟอร์มใหม่นั่นเองนะครับ เรื่องอะไรอีกที่ทำให้รุ่นนี้มันน่าจะขายดีนะครับ เรื่องศูนย์ครับ Chery หรือว่า OMODA JAECOO เนี่ยที่ทำตลาดในบ้านเรา ตอนนี้เช็คเรื่องของศูนย์บริการล่าสุดเนี่ย เยอะมากนะครับ ถือได้ว่าเยอะขึ้นจนผมตกใจนะก่อนหน้านี้แทบจะไม่รู้จักเลยครับ ตอนนี้มีรวมๆกันแล้วเนี่ย สี่สิบสอง แห่งนะครับ อัปเดตเมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนี่แหละนะครับ ยี่สิบห้า แห่ง ภาคกลาง ห้า แห่งนะครับ ภาคเหนือ สี่ ภาคใต้ สี่ แล้วก็ภาคอีสาน สี่ แห่ง เรียกได้ว่าครอบคลุมทั่วประเทศแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ไม่ได้หนาแน่นอะไรขนาดนั้น แต่ก็ยังดีกว่าหลายๆแบรนด์ที่ยังไม่ได้ครอบคลุมขนาดนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับทาง Chery เองเนี่ยเขายังให้คำมั่นสัญญาหรือว่าแผนนะครับว่าจะเพิ่มเรื่องของโชว์รูมแล้วก็ศูนย์บริการเนี่ย ให้มากเป็น เจ็ดสิบ แห่งในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือภายในปีนี้นั่นเองนะครับ ถามแอดมินว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ มองว่าเป็นไปได้สูงนะครับ ที่โชว์รูมของ Chery and OMODA จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผุดเป็นดอกเห็ดตามรอยของ บี วาย ดี ก็เพราะอะไร เพราะว่าจุดเด่นของ Chery คือมาแบบ mass นะครับ เน้นขายเยอะ เน้นขายง่าย ราคาเข้าถึงได้ แล้วก็มีหลายรุ่นด้วยนะ ผมว่าสักพักเนี่ยน่าจะเยอะกว่าแบรนด์อื่นๆเลย ไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี หรือว่า Deepal นะ มารอติดตามว่า Chery จะทำได้ดีแค่ไหนครับ ตอนนี้มาทรงดีเลยครับ ถือได้ว่าเป็นแบรนด์ที่เน้นขายแบบ mass production นะครับ ที่ที่น่ากลัวอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ Chery พาไปดูเรื่องของเทคนิคสมรรถนะกันบ้างนะครับ ทำไมรุ่นนี้ถึงน่าสนใจ จริงๆผมใช้คำว่าขุมพลังเนี่ยไม่กักเลยนะครับสำหรับ JAECOO 5 EV นะครับ ขุมพลังเนี่ยคร่าวๆคือมอเตอร์ประมาณนี้นะ ก็จะใกล้เคียงกับกับพวก บี วาย ดี Atto ทรี ครับ คือขุมพลังที่ขับใช้งานได้จริง แล้วก็อัตราเร่งดีความเร็วเนี่ยค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ top speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร่ง ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย เจ็ดจุดเจ็ด วินาทีนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเป็นอัตราเร่งในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าที่ที่ในกลุ่มใช้งานไม่ได้ด้อยหรือว่าไม่ได้โดดเด่นจนเกินไป จริงๆมองว่าถ้าราคาประมาณนี้เขาสามารถกักขุมพลังได้นะครับ จริงถ้าเขาจะใส่มอเตอร์สัก ร้อย กิโลวัตต์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยมันก็ไม่น่าเกลียดด้วยความที่ราคาของเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกคือ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเก้า ถูกไหมแต่ว่าเขาให้มาเต็มครับ อันนี้คืออีกหนึ่งความน่าสนใจของ JAECOO ไฟว์ อี วี นะครับอยากรู้ว่าแรงแค่ไหนต้องไปลองขับดูนะครับ ถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยผมว่าก็เอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับลุยได้ด้วยนะฮะ จุของได้แบบจุกๆนะครับ ที่ทำให้รุ่นนี้เด่นกว่า บี เอส ยู วี รุ่นอื่นๆ ในราคาประมาณนี้นะครับเขาเอา frunk มาให้ด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจของ Chery นะครับที่ผลิตรถรุ่นนี้ โดยมีการจัดการแพลตฟอร์มหรือว่าห้องเครื่องเนี่ยให้มันมีพื้นที่เหลือเอาง่ายครับพอมีพื้นที่เหลือมันก็สามารถจะเอามาทำเป็น frunk ได้ เป็นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าได้ ซึ่งรุ่นนี้อาจจะไม่ได้ให้มาใหญ่มากแต่ผมว่ามันก็ก็ใช้งานได้ครับ จุกจิกเล็กๆน้อยๆใส่รองเท้าใส่อะไรที่มันมีกลิ่นเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับไม่อยากให้เข้าห้องโดยสารอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ใช้งานได้นะครับสามสิบห้าลิตรเลย ถ้าให้นึกภาพคือถามว่า B บี เอส ยู วี ราคาประมาณนี้รุ่นไหนมี frunk บ้าง นับได้เลยนะอืม Atto ทรี ไม่มี frunk Aion V ที่ว่าดีๆก็ไม่มี frunk มี Deepal เอส ศูนย์ ห้า มีนะครับอันนี้มีและใหญ่ด้วยนะ Geely อี เอ็กซ์ ห้า ก็ไม่มี เอ็ม จี เอส ห้า ก็ไม่มี Aion ยู ที เองเนี่ยที่อาจจะเล็กลงหน่อยเนี่ยก็ไม่มีนะเท่าที่ผมจำได้ไม่มีเลยนะครับมีรุ่นนี้กับ Deepal เอส ศูนย์ ห้า นะครับถ้าใครชอบฟังก์ชันอะไรเท่ๆเก๋ๆแบบนี้แล้วก็ใช้งานได้จริงผมว่าอันนี้คืออีกหนึ่งความน่าสนใจในมุมมองผมนะ ฟังก์ชันอื่นที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับคือหลังคากระจก panoramic ครับราคา พูดมาแล้วสะเทือนใจ ห้าแสนเก้าหมื่น ครับให้หลังคากระจก panoramic แบบมีม่านด้วยนะครับม่าน auto เต็มบานเลยนะครับ ก็อย่าหาว่าแอดอวยแล้วกันคือมันมันสุดจริงอ่ะคือถามว่ามันดียังไงมันมันจะทำให้รถดู modern นะครับถ้าใครที่เข้าไปนั่งในห้องโดยสารก็จะรู้สึกถึงความโปร่งแต่ว่าอย่าไปขับตากแดดนะมันก็จะดูโปร่งดูโล่งเวลาคนนั่งอยู่ห้องโดยสารตัวรถคันนี้จริงๆมันก็จะเป็นทรงแบบ compact ถูกไหมคนนั่งหลังก็อาจจะเข่าแบบเหลือพื้นที่น้อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้มันก็จะช่วยได้ทำให้ดูโล่งๆไม่อึดอัด ก็เช่นเดียวกันนะครับถามว่า บี เอส ยู วี ปัจจุบันเนี่ยรุ่นไหนให้กระจก panoramic บ้างนะครับนับได้เลยนะครับก็มีรุ่นรุ่นแพงๆก็อย่าง Aion V มีกระจก panoramic Deeppoint ศูนย์ห้า มีนะ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ เป็น Sunroof นะครับ บี วาย ดี Atto ทรี เป็น Sunroof เอ็ม จี เอส ไฟว์ ก็เป็น Sunroof ส่วนใหญ่ก็จะจะเป็น Sunroof หมดเลยนะครับจะเป็นแบบเหมือน gen เก่าๆหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้ให้ Panoramic Glass Roof มานะครับหลังคากระจก panoramic นั่นเองนะฮะที่เด่นอีกหนึ่งอย่างผมว่าที่เป็นตัวเลือกทำให้ชาวช่องหรือว่าคนไทยเนี่ยจองรุ่นนี้จนตลาดแตกนะครับนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่รุ่นนี้มีความโดดเด่นคือแบตใหญ่แบบไม่กักนะผมมองว่าอย่างนั้นทั้งๆที่ดูราคาแล้วเนี่ยเขาสามารถกักได้เลยนะครับในกลุ่มราคา ห้าแสนเก้าหมื่น เนี่ยผมว่าให้แบตมาห้าสิบ ก็น่าสนใจแล้วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ให้มาเอาง่ายๆอ่ะประมาณห้าสิบเก้าอ่ะเกือบเกือบหกสิบกิโลวัตต์อาวครับเป็นแบต แอล เอฟ พี ก็แปลงเป็นระยะทางวิ่งที่เขาเคลมไว้เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี เลยครับถือได้ว่าโดดเด่นมากในราคาเท่านี้นะครับมีที่ไหนครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่น วิ่งไกล สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับน่าสนใจมากนะฮะ ไปกันต่อนะครับชาร์จไวใช้งานได้จริงผมใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าในเรื่องของการชาร์จนะครับก็ถือได้ว่า ดี ซี ชาร์จเนี่ยไม่ได้หวือหวาอะไรมากให้มารองรับกำลังในการชาร์จสูงสุดแปดสิบกิโลวัตต์นะครับที่เป็นความไวในการชาร์จก็คือ หนึ่งจุดห้า ซี ส่วน เอ ซี เนี่ยให้มาถือว่าเด่นนะผมว่ารองรับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์เนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับในกลุ่มที่แบตไม่ได้ใหญ่ครับฉะนั้นเนี่ยถ้าชาร์จจากศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คงจะอยู่ที่ราวๆประมาณหกชั่วโมงแต่แต่แต่ที่เด่นจริงๆสำหรับเรื่องนี้คือมันมาพร้อมกับฟังก์ชันแบบล้ำๆนะผมใช้คำว่าแบบฟังก์ชันพรีเมียมเลยนะไอ้ charger lid เนี่ยนะครับมีระบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับเอาดี <laughs> นะครับ รถผมยังกดมืออยู่เลยนะครับ Deeppoint ศูนย์เจ็ด ล้านกว่า อันนี้คือเอามือแตะนิดเดียวปุ๊บเปิดเองนะครับเวลาจะปิดก็เอามือแตะปุ๊บเขาปิดเองนะครับไม่ต้องเปลืองแรงมือจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเยอะแยะหรอกแต่ว่ามันทำให้รถรถเนี่ยดูแบบว่ามีความแบบดูพรีเมียมอ่ะส่วนใหญ่ระบบพวกนี้มันจะอยู่ในกลุ่มพวกรถรถพรีเมียมพวกราคาล้านกลางขึ้นไปครับนั่นแหละผมเห็นว่ามันเด่นก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าจริงๆเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะเด่นนะอันนี้มีให้เฉพาะในตัวท็อปเนาะต้องวงเล็บอีกนิดหนึ่งนะฮะ ช่วงล่างครับ จริงๆ ราคาประมาณนี้ช่วงล่างสำหรับ บี เอช ยู วี ควรจะเป็นพวกอะไรอะ Torsion Beam ด้านหลัง แต่ว่ารุ่นนี้ให้ด้านหน้ามาเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็น Multi Link ถือได้ว่าให้มาเต็มเลยนะครับ อืม ไม่เบาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นช่วงล่างที่เน้นในเรื่องของการขับที่นุ่มนวลนะครับสำหรับคนที่นั่งนั่งข้างหลังนะครับ แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการทรงตัวของตัวรถนะครับ การเข้าโค้งสำหรับตัว Multi Link เนี่ยนะพูดง่ายๆคือมันก็แพงกว่านั่นแหละนะครับ แพงกว่า Torsion Beam อะนะครับในเรื่องของราคา ถือได้ว่าช่วงล่างก็จัดเต็มไม่กักเหมือนกัน ทั้งๆที่เขาสามารถกักได้นะจริงให้ Torsion Beam ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ส่วน เอ ดี เอ เอส ก็มีมาให้เต็มเหมือนกัน วงเล็บว่าเฉพาะรุ่นท็อปนะครับ ก็คือมีมาให้หมดเลยเท่าที่รถรุ่น mass ทั่วไปต้องมีครับสำหรับระบบ เอ ดี เอ เอส รุ่นนี้มี ไอ ซี ซี ด้วยนะ คือ Cruise Control ที่แบบว่าขับเองแล้วก็ล็อกความเร็ว รวมไปถึงสามารถบังคับพวงมาลัยให้เข้าโค้งได้ด้วย ไปลองลองใช้งานดูแล้วกันนะครับ ผมว่าก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งครับอย่าง Cruise Control ที่เป็น ไอ ซี ซี ได้ไหมเข้าโค้งเองอะไรเงี้ย มันก็อาจจะได้ในความเร็วที่ไม่สูงแล้วก็โค้งไม่เยอะ ลองดูครับ ลองดูผมว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ให้มาเต็มเหมือนกันนะครับ ราคาประมาณนี้ให้ เอ ดี เอ เอส เต็มขนาดนี้นะครับ เขาขายเอาคอนเทนต์หรือยังไงนะครับ อันนี้เกิดคำถามในหัวนะฮะ กล้องรอบคัน ห้าร้อยสี่สิบ องศา ให้มาเฉพาะในส่วนของตัวท็อปนะครับ จริงๆให้มาแค่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็น่าจะพอแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือให้มาแบบ ห้าร้อยสี่สิบ องศาคือ สาม มิติด้วย see through ด้วยดูใต้ท้องรถอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สุดในราคา ห้าแสนเก้าหมื่น ฉะนั้นเนี่ยผมเองก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนไทยหลายๆ คนถึงเลือกรุ่นนี้แล้วทำไมรุ่นนี้ถึงตลาดแตกนะครับในช่วงเดือนนี้ช่วงเวลานี้